โอ้น้ำมันรั่วเลยครับ
ใช่นะคะใช่สตาร์ทไปได้ต้องจูงอะค่ะเนี่ย
รถเป็นไรล่ะครับ
มันรั่วค่ะ
ยางรั่วเหรอครับยาย
น้ำมันน้ำมันน่ะเนี่ยพอสตาร์ทน้ำมันก็ไหลมาเลย
อ๋อครับแล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ใช่ อยู่ท่าชัยออกมาจากโรงพยาบาลจะไปร้านช่างอะค่ะ
อ๋อ
เติมน้ำมันแล้วเติมมาได้แค่หน่อยเดียวก็บอกให้ไปอบก่อนมันรั่วออกมาไหลเยอะมากเลยค่ะเลยขี่ไม่ได้ต้องจูงไปที่ร้านช่างอะค่ะ
ขี่ไม่ได้แล้วใครเป็นไรครับไปโรงพยาบาลมา
ใช่ คนนี้ค่ะไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเอารถยนต์มายกให้เดี๋ยวไปส่งที่ร้านไม่งั้นเข็นนี่ไกลเลยครับ นะ
ขอบคุณมาก
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรตามรถยนต์มาให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ผมเห็นจูงรถผมก็เลยย้อนกลับมาดู
ใช่ค่ะเพราะว่าขี่ไม่ได้พอสตาร์ทไปมันก็ไอ้นี่ค่ะมันรั่ว
อ๋อครับ
ใช่เนี่ยพอสตาร์ทไปแบบ
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับ อ๋อไม่ต้องสตาร์ทก็ได้โอ้น้ำมันรั่วเลยครับ
ใช่นะคะใช่สตาร์ทไปได้มันต้องจูงอะค่ะเนี่ย มันต้องจูง
โอ้ โอแค่สตาร์ทน้ำมันมันก็รั่วแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะถูกต้องค่ะ
สวัสดีครับพี่ ทำอะไรครับ อ๋อดอกสลิดอ๋อนี่ต้นสลิดเหรอครับ ผมก็นึกต้นมะขามเทศ อ๋อมันอ๋อมันอยู่ใกล้ๆกัน โอ้แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่ละกลาง
อยู่หลังกลางโอ้ดอกสลิดเอาไปผัดกินนะครับ
เอาไปลวกกะทิ
ลวกขอลวกกะทิ
แกงส้มก็ได้
แกงส้มก็ได้นะครับ ตัวเล็กอยู่ปออะไรแล้วเนี่ย
ปากตา
อนุบาลสามเรียนที่ไหนครับ
ปากกลาง
หลังกลางโอ้ อ๋อมันก็มีดอกใช่ไหมแล้วก็เก็บไปตามนี้แหละพี่ ก็พอได้นะ <laughs> นี่ถ้าก็จอดรถเพลินๆน่ะถอดกุญแจหน่อย เดี๋ยวเดินเก็บเพลินๆพวกขี่มาขี่รถไปเลยเรียบร้อยเลยได้เดินกลับบ้านเลยนะ ถอดกุญแจเดี๋ยวเดินเก็บเพลินๆเดี๋ยวรถมันจะหายก่อนโอเคตามสบายพี่ผมไปแล้วครับผม หนุ่มรถเป็นไรอ่ะ ฮะ บัตรนักเรียนหาย หายที่ไหน อยู่แถวไหนอ่ะ เราเรียนที่ไหนเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้
เทคนิค เทคนิคสุพรรณเหรอ ทำโล่น
พอโทรศัพท์มาปุ๊บปิวออกไปเลย
ตรงไหนเองจำได้ปะเนี่ย
แถวเดียวพี่
แถวนี้ บัตรเป็นกระดาษเหนืออะไร
เป็นบ้านแข่งครับ โอ้โห
เจอ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ เจอเลยพี่
ผีหลอกวะ
โอ้โห
ฮะ ผีหลอกเองเปล่า พี่ถ้าเกิดเจอบัตรนักเรียนเก็บไปให้น้องมั้งนะครับพี่
ครับครับ
โอ้โหโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เอาไปยังไงก็ต้องหาไม่เจอทำไม
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
เป็นบัตรนักเรียนครับเทคนิค ไอ้หนุ่มรถท้อดังก็ขี่กันเบาๆนะ
ครับ
เอาไป พี่คุณหน้าเองมากเลยเคยเจอพี่ไหนปะ
ไอ้ตรงตรงของ
ตรงทอง
ที่พี่ถ่ายรูปผม ใช่อะ
อ๋อที่มากาแฟเลยนั่นเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มาคนเดียว
อ๋อมาคนเดียวอ๋อไปไปนุ่มขี่รถกันดีๆ
ครับ
เดี๋ยวพี่ ยังไงครับได้ไหม
ขึ้นไปแล้ว
โอ้โห โหเป็นสองคัน
ครับ
นี่มาตกทุกวันไหมเนี่ยพี่
ให้ทุกวันพี่
ไม่ทุกวันอ๋อนี่ขับรถกระบะนี่มา
ครับ
โอ้โหอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงคอก
ทุ่งคออุ้ยมาไกลจัง
มาหาอะไรกินนะแล้วก็มานั่งเล่นนะ
เพลินๆ
ครับ
โอ้แล้วมาบ่อยไหมพี่ตกปลา
มาบ่อย
ได้ไหมตัวใหญ่
ก็ได้เลย
ปลาอะไรพี่
แต่ว่า
โอ้เหรอก็บางทีผมก็เห็นมีคนตกนะ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหม
ใช่บางทีน้ำมันลงก็ไม่ค่อยกิน นี่น้ำมันลง
เพลินๆโอ้ก็มาบ่อยใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วแถวทุ่งคอกมีที่ตกไหม
ไม่
ไม่มีส่วนมากคนก็มาตกทางนี้
ใช่มันก็มาทางนี้เยอะ
เนี่ยผมออกตัวผมเจอผมถามเขาก็เขาก็บอกว่าคนทางนี้มาตนทางทุ่งคอกทางอะไรมาตกทางนี้เยอะ
ใช่ ต้องมาต้องทางนี้มา
สองพี่บางลี่คลองเยอะว่ะ
ใช่
โอเคแต่วันนี้ยังไม่ได้เลย
อย่างไม่ได้
<laughs> เงียบไป
ขยะมันเยอะมันต้องขึ้นเดี๋ยวขึ้น
โอ้ขยะเยอะครับอ๋อขยะมันก็มาติดเบ็ดเราอะเหรอ
ใช่
โอเคแล้วนี่อยู่ถึงกี่โมงเลยพี่
ประมาณสี่ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้า
โอ้โอเคตามสบายผมไปแล้ว
ครับ
ครับผมสวัสดีครับลุง อ๋อแผงพระแล้วครับ
ครับ
พอขายได้ไหมครับแถวนี้
ที่นี้ขายไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีวันนี้ฝนก็มาอีกแล้วนี่
ครับ
แล้วอยู่ที่ไหนครับลุงเนี่ย
กับพังลานครับ
สาพังลานอ๋อทางนู้นนะครับ
ครับ
สาพังลาน
ทางลานติดต่อดาวมะเกลือ
ดอนมะเกลือใส่โสมทางนู้นใช่ไหมครับ อ๋อแล้วมาขายทุกวันไหมครับเนี่ย
มาบ้างเลยเพราะ
มามากมีตั้งนะ แต่เส้นนี้ก็มีตั้งแผงพระหลายร้านเลยครับ อ๋อก็เลยมาอยู่ตรงนี้ประจำ นี่ก็พกมาเนาะ ได้ลบนะครับ
ของห้องน้ำของตั้งอยู่ก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยจะให้บัตรครับ
<laughs> ว่าจะเอาต้นไม้ต้นไหนใช่ไหม อ๋อนี่เพิ่งออกมา
ครับ
แล้วก็อยู่เย็นๆเลยนะครับ
ก็แล้วแต่บางทีบ่ายๆ
แล้วแต่
ก็หยิบพอ
นี่เป็นจะกลับ วันนี้
วันนี้ทำอะไร แกง ข้าวครับตัดเพิ่มเยอะ
อ๋อช่วงนี้ทำข้าวทำนาข้าวทุนใช่ไหมครับ
เหลือห้าปล่อย
ไม่ค่อยดี พี่น้องชาวนาบ่นกันอึบเลย
ครับ
ที่ไหนก็ไม่ดี ไม่ดีเลย โอเคผมไปกันเลยครับสวัสดีครับผม ทำงี้ทำตรงๆนี้ สวัสดีครับตัวเล็ก
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทำงี้
สวัสดีครับตำรวจครับ สวัสดีครับตำรวจครับ
ทำงี้ทำตรงๆนี้ อ่าบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่นู่นครับ
นู่นตรงไหนอะ
ตรงร้านร้านขายของครับ
เหรอแล้วไปไหนกันมาเนี่ย
ไปจะไปซื้อขนมครับส่วนพี่ผมอยู่นั่นครับ
อ๋อมากับพี่
ครับแล้วก็อันนี้คือเพื่อนครับ
เหรอเรียนที่ไหนกันเนี่ย
เรียนทหนึ่งครับ
อันนี้เขาเขา
ทอหนึ่ง
เพื่อนเขาเรียนนี่แต่ผมเรียนนู่นครับ
ทอหนึ่งชื่อเต็มโรงเรียนอะไร
โรงเรียนเทศบาลตลาดบางลี่ชุมชน
โอ้สุดยอดเดี๋ยวครูเห็นนี่ เยี่ยมเลยแล้วเราเรียนที่ไหนเนี่ย
โรงเรียนวัดดอนสงวนครับ
โอ้ยบ้านอยู่ดอนสงวนเลยเหรอ
ครับ
อ๋อแต่แล้วบ้านเราอยู่ไหน
เราอยู่นู่นครับอยู่ที่วัดดอนสงวนครับ
โอ้มาเที่ยวหาเพื่อน
ครับ ครับ
แล้วก็
มามามาคลินิกครับเล่นเลยครับแล้วก็มาเดินเล่นครับแล้วก็มาวิ่งครับเพื่อน
อ๋ออยู่ปออะไรแล้วเนี่ย
ปสามครับ
ผมก็ปสามครับ
ปสาม ปสามเหมือนกัน
ครับ
โอเคแล้วกลับบ้านตอนไหนเนี่ย
ตอนกลับบ้านเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเขามารับเขาก็มารับเองครับ
อ๋อได้เข้ามาใครมารับเอง
พี่พี่กวางครับ
อ๋อเอาโอเคโอเค
กับพี่อิงครับ
อย่าไปเดินทรงนะระวังตกน้ำด้วยนะ
เพราะผมผมก็สู้กับเพื่อนได้แหละครับรองเท้า
รู้เปล่า มีจระเข้นะในบ่อเนี่ย
รองรองเท้าตกน้ำเลยครับแล้วก็ช่วยกันเอามาครับ
ระวังจระเข้นะ
ครับ
อ่าพี่ไปแล้ว
ครับ ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตัวเล็กทำไมสวัสดีครับผม ทำไมมานั่งเล่นกันริมถนนน่ะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ต้องคอยระวังรถด้วยนะรู้เปล่า สวัสดีครับ ต้องคอยระวังรถครับสิบล้อเยอะเส้นเนี้ย เดี๋ยวเพอๆวิ่งลงไปริมถนน <laughs> ครับขายอะไรครับเนี่ย อ๋อครับ
ออกไลฟ์บ่อยๆป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่บอกใช่ดิ
ใช่ใช่เนี่ยใช่
ไม่ใช่ครับ
ใช่สิ
เออเนี่ยใช่
<laughs> สวัสดีครับลุงสวัสดีครับป้า รอขายของนะครับวันนี้ ขายอะไรครับ
ขายเครื่องครัว
อ๋อเครื่องครัว
ครับหม้อ
ตั้งตรงนี้ประจำใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้แรงร้อนๆเนี่ยครับ
ร้อนนะนี่
มันจะตกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> เมื่อวานก็ทิ้งแล้วนี่พ่น
<laughs> เมื่อวานก็ที แล้วไปนัดไหนบ้างเนี่ยครับลุง
นี่พ่น ไปถ้าถุงคอกมึง
แถวทุ่งคอกมั่งนะที่นี่มั่งนะอ๋อก็ตั้งตรงนี้ประจำใช่ไหมครับ
ครับ ครับทีนี้มั่ง
พี่คนที่ออกไลฟ์บ่อยๆป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่เนี่ยใช่
ไม่ใช่ครับ
ใช่สิ
เออเนี่ยใช่
<laughs> เออดูอยู่ด้วยครับขอบคุณครับผม
เออดูเออเปิดดูอยู่
โอ้เปิดดูด้วยครับลุงโอ้โหขอบคุณครับ
เออใช่เนี่ย
แล้ว
<laughs>
เราดูอยู่ประจ
วันนี้มี แล้วแล้วแล้ววันนี้มีอะไรมาให้ล่ะ
ไม่มีครับ
<laughs> ธรรมดา
ร้อนมากครับวันเนี้ย
ทำช่วยไงช่วยเหลือไง ช่วยเหลือคนที่เดิน ใช่ป่ะ
ใช่ครับขอบคุณ
นั่นแหละ
ำนั่นแหละฉันฉันดูอยู่
ครับ
เออ
ดูอยู่ประจำจำได้ว่าเออใช่ดีว่ะ
<laughs> ครับพี่ <laughs> แล้วอยู่ที่ไหนครับพี่
เราอยู่สาลี
สาลีครับอ๋อแล้วมันมาขายแล้วเนี่ย
ก็มาขายของกันนี่แหละ
อ๋อ วันนี้ฝนมันจะมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ทีแรกจะไปลงสุพรรณแม่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
มันมาแล้วครับ
มันมาแล้วเมฆมันเริ่มรวมตัวแล้ว
มันมาแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับยันเย็นเลยครับ
มัน มันเข้าพายุมันเข้านี่ไง
แต่ไม่เป็นไรนี่เราอยู่ ยอมเพราะว่ามันอย่างนี้นะเข้าที่นะ
ยอม
<laughs> มันยากได้
โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขอให้ขายดีๆครับลุง <laughs> ครับพี่คนไม่น่ากลัวเรื่องอื่นน่ากลัวพี่บอกให้ ดีครับผม สวัสดีครับเอ็งมาไงสี่คนคันเดียวเลย
เขาเอาสเล้งมาพี่
โอ้ก็ว่าอยู่ แต่บ้านอยู่ไหนกันเนี่ยนุ่ม
ผมอยู่ที่ตำรานนะพี่
ดูใครนะ
ดูพี่
เฮ้ยไม่ใช่คนละคน โอ้รถท่อดังด้วยแหวนมาเนี่ย
ไม่แว้นพี่ไม่แว้น
ชัวร์นะ
ชัวร์พี่
ไหนเปิดใต้บ่อยพี่ดูหน่อยนุ่ม อยู่สีมลานแล้วไปไหนกันมาล่ะ
ผมมานั่งเล่นปกติ
มานั่งเล่น ทำงานที่ไหนกันล่ะพวกเรา
ตีปลาอยู่บางบอน
ตีไปบางบอนแต่ปลาใครนะ
อยู่กรุงเทพ
ตามอง
น้ำมอง นี่เหมือนกัน
เออผมทำงานทาสีที่กรุงเทพครับ
ที่กรุงเทพ
นี่กำลังนั่งดูพี่อยู่นี่
เออล่อว่ะคนในคลิปเนี่ย
ใช่ใช่หล่อ
ล่อไง
หล่อ
ล่อเลยว่ะ
ดูดูพี่ทุกวันอ่ะ
จริงป่ะ
จริง
นุ่มออกแหวนอ่ะไม่แหวนนะ
ไม่แหวน
แหวนพี่จับนะ
มานั่งคุยเรื่อยๆพี่
เออแต่งท่อดังเราก็ต้องขับเรื่อยๆนะรู้ป่ะ
ครับเมื่อคืนผมก็เจอพี่
ที่ไหน
นี่ที่พี่ให้ผมกลับบ้าน
อ๋อที่พี่ไล่พวกเองกลับอ่ะ
ใช่
ก็ตอนตีสองแล้วเองยังนั่งกันอยู่บ้าอีกแล้ว เอาเอากลับกันไวๆนะ
ครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดี นั่งนานๆดึกๆอันตรายเลย
ครับพี่
คนไม่น่ากลัวเรื่องอื่นน่ากลัวพี่บอก ดึกๆพี่เคยเจอนะพี่ไม่ได้พูดจริงไม่ไม่ได้พูดเล่น พี่พูดจริง นี่พี่ก็พี่ก็พูดจริงๆสวัสดีครับลุง รถเป็นไรครับ
เขียนบอดยังไงไม่รู้
เหรอครับ มันดับไปเลยนะครับหรือว่าไง
ก็ไม่ดับมันก็ตืดตืดตืด
อ๋อมันกระตุกกระตุกครับ น้ำมันมีด้วยครับ ลองเติมน้ำมันดูก่อนใช่ไหมครับ โอ้ แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ยลุง ลุงเก็บแล้วไปไหนมาล่ะครับ
มาซื้ออะไรรถ
ที่ดับคันเนี่ยแหละครับ
เนี่ยที่ไม่ที่
บางนี่
โอ้ ที่มัน
ไม่ดีนะกระตุก แต่ต้องแวะร้านช่างเลยมั้งครับเนี่ย
เออ
ได้ไหม ไม่รู้ว่าน้ำมันหมดเปล่า ต้องลงที่ครับผมแม่ต้องรถเอารถเดียวลงวันนี้ครับมันขี่ไปเลยวิ่งตามไม่ทันแล้วนะอายุปูนนี้แล้วลุงชาญอยู่ปะครับ มีคนมาขโมยรถแล้ว โอ้ทอดกุญแจรถด้วยครับลุงชาญ <laughs> ถอดให้ชินครับถอดให้ชิน เดี๋ยวมีคนไม่ดีคนขโมยขโจรขับรถผ่านมามันเห็นคากุญแจมันขี่ไปเลยวิ่งตามไม่ทันแล้วนะอายุปูนนี้แล้ว
วันนี้แค่โคมันส่งมา
นั่นครับถอดให้เคยครับลุงชาญ
ฮะ
ถอดกุญแจรถให้เคยสวัสดีครับผมลุงชาญ
ครับครับครับ
ถอดกุญแจรถให้เคย
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนลืมจริงๆเดี๋ยวพวกจะมาเอาไปครับผมครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเจ้าบอกทุกงวดเลยเหรอ
<laughs> นั่นแหละถอด
เยอะเลยมาเมื่อเห็นไหมเนี่ย
อืม
แต่มันก็ไม่กลัวหรอกมันมาติดสัตว์เยอะ
มันก็ไม่ หมามันชินคนนะแถวเนี้ยผมว่า
ครับ มันทีนี้มาที่อื่นมันมา
อ่าใช่ทีนี้กุญแจรถถ้าถอดให้เคยครับลุงชาญ
ครับครับครับ
ระวังมันจะหายซะก่อน
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้ววันนี้ออกไปหาของเก่าที่ไหนมา
ไปวันนี้ไปแม่พระมา
แม่พระได้เยอะไหมครับ
ครับ ได้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
<laughs> ก็ยังดีครับก็สู้กันต่อไปผมไปแล้วครับสวัสดีครับผมลุงชาญ
ได้แล้ว ครับครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวผู้กองท่านก็มาให้เออผู้กองท่านจะให้ไหม
<laughs> ครับผมไปแล้วครับลุงชาญ
ฮะ
ไปก่อนครับ
ครับครับ
ลุงดีครับผม บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ดอนกลางครับ
ดอนกลางไปไหนมาเรา
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาเอานั่งเล่นเหรอ รถสวยเลย ซื้อมามือสองหรือมือหนึ่งเนี่ย
มือสองครับแล้วก็มาทำต่อเพิ่ม
มือสอง เอามาทำต่อเพิ่ม
ทีแรกรถมันไม่ดี
รถไม่ดีเลย
มันมันขับไม่ได้เลย
ขับไปได้เลย
แล้วก็
ดอนกลางแล้วมารอใครหรือมานั่งเล่นคนเดียว
มานั่งเล่นคนเดียว
อ๋อเพิ่งออกมา
แบบ สบายดี
<laughs> เย็นดีนะวันนี้ ฝนปล่อยๆ แล้วกลับกี่โมงเนี่ยเหรอ
จะพากันกลับแบบเพิ่งมาถึง
เอาละเอาเอาตามสบายเรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่การอาชีพเนี่ย
อาชีพ ปีอะไรแล้ว
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเพิ่งเข้าเลย
เพิ่งเข้าเลย
กลางคืนได้ออกเว้นไหมเนี่ย
ไม่ออก ที่บ้านไม่ให้ออก
เอ้ยดีแล้วออกแม่ตีอ่ะ
ไม่ตี
<laughs> แต่เขาว่าใช่ไหมออกคืน
ใช่ครับ
เอาดีแล้วออกแหวนอันตรายกลางคืนนะหรือว่า เอาตามสบายพี่ไปแล้วอย่ากลับดึกแล้วกันคงคืนเปรี้ยวนะ สวัสดีครับลุง ทำอะไรล่ะครับ
ไม้ต่อทานครับ
อ๋อตัดไม้เผาถ่าน
ครับ
ต้นอะไรอะครับเนี่ย ต้นสแก แล้วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่หลังกำที่ครับ
หลังกรมที่ดิน
ครับ
โอ้
วันนี้เขาจะใช้เอาที่ปลูกปลูกไม้ด้วยบ้าน
โอ้เขาก็เลยให้มาตัดไม้ไปเผาถ่านใช่ไหมครับ
ร้อยยี่สิบ อ๋อแล้วก็จะปลูกต้นไม้ริมถนนด้วย
อ๋อก็เลยได้จังหวะมาตัดให้เขาพอดี
ครับ
โอ้โหครับ
เป็นไออสมอยู่
อ๋ออสมอยู่ตรง ชุมชนเนี้ยเหรอครับ
ครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเอานั้นด้วยยาที่แล้วก็ปลูกต้นไม้
โอ้ โหแล้วเผาได้เยอะไหมครับตรงนี้ ถ้าจะตัดไป
เข้าให้ร่มเยียบเอา
อ๋อเผาใช้หลุมใช่ไหมครับ
ครับ แล้วที่กระทุ่ง
อืม ได้สิบกระถุง
ครับ
ก็ยังดีนะครับพี่
ครับ
<laughs> แล้วนี้ออกมาตัดนานยังครับเนี่ย
แล้วใต้เลยครับ
วันนี้ก็
ร้อน
ตัดถึงเย็นเลยวันนี้อากาศร้อนด้วย
ตรงนี้เราไม่เข้าอีกแล้วพวกเรา
โอเคตามสบายผมไปแล้วครับพี่ สวัสดีครับยาย
จ้า
เป็นไงครับหมดยัง เพิ่งมาตั้งเลยครับ
มาตั้ง
เอากล้วยยี่สิบครับ
มาหยุดไล่วันไม่ค่อยสบาย
โอ้หยุดไปหลายวันแล้วครับ
จ้ะ
โอ้วันนั้นมาตรวจว่าแล้วผมไม่เห็น
มีคนมารับโต๊ะไปด้วยก็เลยให้ทำโต๊ะมามาใหม่
เหรอครับเอามันเอาโต๊ะอะไรไปครับ
ครับป้าที่สำคัญ
โอ้แล้วได้ไปแจ้งความไหมครับยาย
ไม่แจ้งตัวเขาที่คุกไปแล้วถือตัวแล้ว
อ๋อรู้แล้วใช่ไหมอ๋ออ๋อรู้แล้วครับ
จ้าจ้า
ไปแล้วตำรวจเอาไปแล้ว
จ้า เอาไปแล้วลุงก็บอกช่างมันเถอะ
ดีนะครับ
ลุงก็บอกช่างมันเข้ากระโดน
<laughs>
โดนไอ้ลูกน้ำอะไรที่เขานั้นดินเนี่ย
โอ้ครับ แล้วช่วงนี้ขายดีไหมครับยาย
เดี๋ยวต้องมาวันนี้ก็ดี
ขายดีไหม
เนี่ยแค่ดีเนี่ยลูกลูกสาวมันทำไข่ห้องอะไรเนี่ย
โอ้ไข่หงด้วยเดี๋ยวหมอมีไข่หงมาเพิ่มด้วยนะ
ใจลูกมันไม่มีใครบ้านไม่มีใครเลี้ยงแม่มันทิ้งไปอ่ะเจ้อมาก็เลี้ยงลาด
โอ ครับ
ยายก็เลยเลี้ยงด้วยทวดก็ต้องเลี้ยงแล้วจะทำไงต้องเลี้ยงหลาน
เหรอครับ ยี่สิบ
ไม่เอาไข่ห้องไปกินบ้างแล้วจ๊ะ
เอาเท่าไหร่ครับขายยังไง
ยี่สิบบาทจ้ะ
เอางั้นเอาไปถุงหนึ่งได้ครับยาย
ช่วยหน่อยมันลูกลาด
ได้เลยครับ
ลาดเล็ก ไม่เล็กก็มันก็ดื้อแต่ก็เรียน
ไปช่วยกันซื้อบางทีกินไม่หมดเดี๋ยวผมก็เอาไปแจกจ่ายเขา
จ้าจ้าได้บุญจ้าขอบใจจ้าจ้าช่วยป้า
<laughs> ครับ งั้นผมไปก่อนแล้วครับยายสวัสดีครับ
จ้าจ้าขอบจ้า
สวัสดีครับลุง
ไหนกันมา
ไปตรวจมาครับผม
ปกติไหมเหตุการณ์
ปกติดีครับ
ปกตินะ
เมื่อกี้ไปแวะตรวจเยี่ยมร้านไข่หงนี่ เอามาฝากถุงหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมาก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 
<laughs> ครับผม แล้วเปิดร้านทุกวันไหมครับช่วงนี้ลุง
เสาร์อาทิตย์ผมจะ
หยุดหยุดเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้ว่า ผมไปวัดไผ่
เออไข่อ๋อไปขายที่วัดไผ่แล้วครับ
โคศก
อ๋อเป็นโฆษกที่วัดไผ่โอ้ครับคุณลุงนี่อ๋อเป็นเป็นโฆษกประจำที่วัดไผ่ใช่ไหมครับลุง
อยู่ที่โบสถ์
อยู่ที่โบสถ์นะครับแล้ววันไหนเดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวแวะหาครับผม <laughs> แล้วช่วงนี้เงียบๆไหมครับ
เงียบเงียบเงียบ
เงียบนะครับ
วัดวาราม
เงียบ
กระทบ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็ด้วยข้าวด้วย
กระทบ
กระทบแน่นอนนะครับ
กระทบคิดคิดเยอะแล้วคิด มาทั้งหลายแหละ
ทั้ง <laughs> นั่นแหละครับก็เป็นไปตามวาระครับโอ้ยตัวเบลอมันดุไหมเนี่ยครับลุง
ก็เอาเรื่องแล้ว
ดูทรงมันเอาเรื่องนะ <laughs> แต่ดีเอาไปเฝ้าบ้าน มีของคงของหายไม่มีนะครับ
เอานะ
ไม่มีเกมผมไปก่อนแล้วครับลุงเดี๋ยวไปตัวต่อครับผมสวัสดีครับ
ครับโชคดีโชคดีโชคดี ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
<laughs> ครับพอดีไปตรวจเยี่ยมพอดีก็เลยแวะอุดหนุนปลาอะไรมาฝาก <laughs> ครับ ถ้าเกิดว่า เดือดร้อนผมมาแน่นอนเดือดร้อนผมมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าถึงเวลาทะเลาะกันมันไม่ฟังเถียงกันแล้วไปแจ้งตำรวจจะให้มาจับมันเนี่ย มันไม่ใช่นะครับป้าแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเสียหายทรัพย์สินเสียหายที่บ้านพังมันพังของไปแจ้งความเลยว่ามันทำให้เสียทรัพย์นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เสพแต่ถ้าเกิดมันเสพผมจับให้ได้เลย ถ้าเกิดเสพผมจับให้ นะครับ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องพอเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำอะไรเขาต้องอาศัยกฎหมายถึงจะเอาตัวไปเลยมันก็ไม่ได้นะป้านะอันนี้ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่นะแล้วถามว่ามีเหตุตำรวจมาไหมตำรวจมาแน่นอนนะครับ